คำกลอนสอนธรรมโดย พุทธทาส อินทปัญโญ ให้เขาเถิด เขาอยากดีเท่าไหร่ให้เขาเถิด ไม่ต้องเกิดแข่งดีมีแต่เสีย ริษยาคือธุรกรรมทำให้เพลีย ทั้งลูกเมียพลอยลำบากมันมากความ เขาอยากเด่นเท่าไรให้เขาเถิด จะไม่เกิดกรรมกะลีที่ซ้ำสาง มุทิตาสาธุกรรมทำให้งาม สมานความรักใคร่เป็นไมตรี เขาอยากดังเท่าไรให้เขาเถิด ช่วยชูเชิดให้ประจักษ์ด้วยศักดิ์ศรี ให้ดังก้องท้องฟ้าอย่างอัสนี ต่างฝ่ายมีผลงานตามเรื่องตน